ทำฟาร์มโคนมพันธุ์เจอร์ซี่วัวพันธุ์เจอร์ซี่เนี่ยได้สมญานามว่าเป็นราชินีแห่งวัวนม
ของฟาร์มวัวมีที่เดียวในประเทศไทย
นี่ค่ะน้ำนมวัวดิบทางฟาร์มให้ชิมชิมแล้วนะคะ วิหวานจริงกลิ่นคาวแทบไม่มีเลยอร่อยมากน้อง แต่สิ่งนี้พอเปิดมาแล้วแบบนี่มันวิปปิ้งครีมหรือเปล่าคะนี่มันคือกรีกในกรีกในกรีกในกรีกหรือเปล่า creamy อย่างเงี้ยแล้วก็มันมากๆอยู่ดีมันมากนึกไม่ออกหรอกต้องมาลองชิมแต่เขาไม่มีนมวัวดิบให้ชิมนะสิทุกคนน่าสงสารมาก สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะและตอนนี้เราอยู่กันที่ลำพูนค่ะทุกคนคะดิฉันมาทำอะไรที่นี่คะบุมบิมนานวันนี้ค่ะจะขอพาทุกคนมาบุกตะลุยฟาร์มวัวนมเจอร์ซี่ค่ะทุกคนคะเพราะว่าวัวเจอร์ซี่เป็นวัวที่ฉันรักเพราะว่าอะไรคะเพราะเป็นพันธุ์ที่นมอร่อยมากถ้าทุกคนดูช่องบิ๊มกินแหลกต้องรู้บิมแพ้นมวัวเจอร์ซี่ที่สุดรู้สึกว่าแบบความครีมนี้มันคือลูกรักตลอดมาตลอดไปแล้วพอรู้ที่ไทยมีฟาร์มเนาะที่เขาแบบพยายามเลี้ยงวัวเจอร์ซี่อย่างแบบจริงจังพยายามเอานมพวกนั้นมาทำผลิตภัณฑ์ของเขาเองเช่นทั้งโยเกิร์ตทั้งไอติมทั้งเนยอย่างเงี้ยไม่มาได้ไงคะทุกคนคะงั้นวันนี้ขอเรียนเชิญค่ะที่ THE JOURSEY ค่ะเข้ามาค่ะแต่อันนี้ไม่ใช่ร้านหลักเขานะร้านหลักเขาอยู่ที่เชียงใหม่อันนี้เป็นฟาร์มเขาจ้ะหนูจะพาทุกคนบุกฟาร์มจ้ะ
สวัสดีค่ะบีค่ะ
สวัสดีครับ ต่อครับปัจจุบันเราสองคนนะครับทำฟาร์มโคนมพันธุ์เจอร์ซี่ชื่อว่าอิมฟาร์มครับตอนนี้ในธุรกิจของเราที่เราทำอยู่ตอนนี้ครับคือเรานำน้ำนมโคเจอร์ซี่มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็น dairy product ครับ
ชื่อว่าแบรนด์ The JOURSEY ค่ะ เพราะว่าวัว3ตัวแรกของเรามีเจอร์ซี่อยู่ในนั้น1ตัว ซึ่งเขาแข็งแรงทน กินน้อย แล้วก็ให้นมคุณภาพสูง ก็คือไขมันสูงโปรตีนสูงอะค่ะ แล้วก็ดูแลรักษาง่าย เขาไม่ค่อยป่วยก็ไม่ต้องใช้ยากับเขาเยอะ ก็จะปลอดภัยกับผู้บริโภคค่ะ ก็คือชอบกินนมเหมือนกัน ทำยังไงอะเราอยากได้นมที่อร่อยที่เราเคยกินเงี้ย เราเลี้ยงวัว แล้วเราก็เลยต้องเลือกพันธุ์วัว แล้วสิ่งที่เราจะขายให้ลูกค้าก็คือสิ่งที่เรากิน อะไรที่เราคิดว่าดีอะค่ะ เราก็จะทำแบบนั้นให้ลูกค้าเหมือนกัน
วัวพันธุ์เจอร์ซี่เนี่ยได้สมญานามว่าเป็นราชินีแห่งวัวนมคือเป็นพันธุ์ที่ให้น้ำนมที่มีคุณภาพสูงที่สุดในบรรดาวัวนมนะครับซึ่งก็จะมีความหอมมันและที่สำคัญคือจะมีเรื่องของแร่ธาตุสารอาหารที่สูงกว่านมวัวทั่วไปรวมถึงเป็นโปรตีนที่มีโมเลกุลเล็กย่อยง่ายไม่หนักท้องครับ
ก็คือของที่ฟาร์มอะค่ะ ของเสียทั้งหมดเลยจะโดนมารวมอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดแยกว่าส่วนหนึ่งจะกลายเป็นปุ๋ยค่ะ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นน้ำที่เราเอาไปทำไบโอแก๊ส ซึ่งไบโอแก๊สตรงนี้เราจะอัดลงถัง ส่วนหนึ่งก็คือเอามาแปรรูปในห้องแปรรูปของเรา อีกส่วนหนึ่งก็คือจำหน่ายในชุมชน ระบบอัดแก๊สเนี่ยค่ะ มันจะมีของฟาร์มวัวมีที่เดียวในประเทศไทยของบริษัทซีเนอร์จี เพราะว่าเขามาทำเป็นเหมือนฟาร์มเราเป็นโมเดลอะค่ะ เป็นฟาร์มเล็กที่สามารถผลิตไบโอแก๊สใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำที่เหลือจากขี้วัวเมื่อกี้เนาะเข้ามาในบ่อพักตรงนี้ อันเนี้ยมีแก๊สอยู่เต็มเลย เขาจะดูดเข้ามาแล้วก็มาผ่าน ระบบกรองแล้วถึงจะอัดลงถังแล้วก็ถึงเอาไปใช้ได้อันนี้เขามีการวัดตรวจค่าแล้วว่าแบบแก๊สไข่เน่ามันเท่ากับศูนย์ก็จะไม่ได้ทำให้อุปกรณ์เราเสียหายอะค่ะอันนี้ก็จะเป็นการดัดแปลงคือใช้กับมอเตอร์ไซค์อันนี้จะเป็น2ระบบระบบสตาร์ทด้วยน้ำมันแล้วก็พอเครื่องมันเริ่มร้อนก็เปลี่ยนเป็นแก๊ส ค่ะอันนี้เขาก็ขับไปส่งแก๊สแถวนี้ข้อดีของไบโอแก๊สอะค่ะที่ใช้ในครัวเรือนคือมันเป็นแก๊สที่เป็นแก๊สอากาศพอเวลามันเกิดการรั่วหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะมันจะลอยมันจะไม่ติดไฟแตกต่างจาก LPG ตรงที่ LPG มันเป็นน้ำเนาะเป็นของเหลวถ้าเกิดการรั่วมันจะลงข้างล่างอะไรเงี้ยค่ะมันก็อาจจะอันตรายกว่าตัวนี้ก็จะเป็นระบบ safety ของเขาอย่างไอตัววาล์วข้างบนเนี้ยค่ะเขาก็ co กับบริษัท SCG คิดเฉพาะของถังแก๊สเขาเลยอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวพาไปดูฟาร์มวัวเจอร์ซี่ของเรานะคะเป็นฟาร์มเล็กๆแหละที่ในจังหวัดลำพูนเนาะมีตอนนี้มีประมาณ40ตัวจะบอกว่าเจอร์ซี่ 100% ไหมตอนนี้มันอยู่ในระยะเวลาในการทำให้เป็นเจอร์ซี่100เดี๋ยวเราพาไปดูกันตอนนี้มีประมาณ 80% ที่เป็นเจอร์ซี่เนาะ อันนี้จะเป็นวัวเด็ก วัวเด็กอายุ 3-6 เดือนจะอยู่คอกนี้ค่ะเหตุผลที่เราอ่ะจัดสัดส่วนอาหารวัวอยู่ที่อาหารหยาบ80 แล้วก็อาหารข้นประมาณ 20เนี่ยเพราะว่าการที่เราให้อาหารข้นเยอะเกินไปบางทีมันเกิดแก๊สในกระเพาะเนาะแล้ววัวก็จะแบบไม่สบายตัวก็เราดูแลสุขภาพเขาตั้งแต่ต้นดีกว่าจะได้ไม่ต้องรักษาเพราะว่าการรักษาก็คือการให้ยาเข้าไปบางทีแบบเราก็กลัวเรื่องการตกค้างหรือว่าอะไรเงี้ยเราพยายามดูแลสุขภาพต้นทางให้ดีที่สุดเพื่อไม่ใช้ยาดีกว่า
เหมือนกับไม่ได้เป็นการเร่งให้มากเกินไปแบบคือโอเคแหละถ้าเกิดวัวอาจจะออกนมเยอะแต่ว่าวัวก็จะโทรมเร็ววันนี้เขาแบบเลี้ยงแบบยั่งยืนค่ะค่อยๆเลี้ยงให้น้องค่อยๆอารมณ์ดีแล้วนมก็ออกปริมาณที่พอดีอ่ะไม่มากเกินไป นี่ค่ะน้ำนมวัวดิบทางฟาร์มให้ชิมชิมแล้วนะคะ วิหวานจริงเป็นนมที่ไม่ใส่น้ำตาลแต่มันจะมีความหวานหน่อยๆกลิ่นคาวแทบไม่มีเลยกลิ่นคาวนมที่แบบที่บิมไม่ค่อยชอบอ่ะอันนี้แทบไม่มีเลยน้อยมาก มีพอให้รู้ว่าเป็นนมอยู่ค่ะ อร่อยมากแล้วก็รื่นปรื๊ดอย่างที่ทางฟาร์มโฆษณาจริงอร่อยมากน้อง มันกำลังดี
ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของนมเนี่ยมีอยู่3รสชาติเนาะที่เราขายก็จะมีรสธรรมชาติไม่ปรุงแต่งอะไรเลยมีรสหวานรสช็อกโกแลตค่ะก็จะมีขนาด2ขนาด250 ml แล้วก็1ลิตร
เมื่อกี้กินนมวัวดิบไปแล้วนะคะก็จะมากินนมวัวแบบพาสเจอร์ไรส์ค่ะทุกคนมันมีตอนของเจอร์ซี่จริงๆ มันไปทั้งแก้วไม่ได้มันแค่บางส่วนอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอร่อยดีหวานชัดอยู่ความแตกต่างคือสิ่งนี้รู้สึกว่ามันมันกว่านมวัวดิบเท่าที่ชัดแต่ว่าชอบกลิ่นนมวัวดิบมากกว่ามันไม่มีกลิ่นนมที่เราแบบที่เราจะรู้สึกว่าถ้ากลิ่นนี้กลิ่นนมอะไรเงี้ยนึกออกไหมนึกไม่ออกหรอกต้องมาลองชิมแต่เขาไม่มีนมวัวดิบให้ชิมนะสิทุกคนน่าสงสารมากแต่นั่นแหละรู้สึกว่าแบบการกินนมวัวธรรมดาที่มันหวานในขนาดนี้ก็คืออร่อยค่ะทุกคนค่ะอยากให้ได้ลองชอบมาก
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกรีกโยเกิร์ต คือกรีกโยเกิร์ตเนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือตอนนั้นเนี่ยโควิดนมมันล้นเนาะ เราก็เลยแบบเอ๊ะเราจะทำตัวไหนดีที่ใช้นมเยอะแล้วเพิ่มมูลค่าได้ ก็เลยทำกรีกโยเกิร์ตตัวนี้ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่าของเราไม่ใส่นมผงไม่ใส่สารคงตัว แล้วลูกค้าชอบด้วยความแบบแน่นของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขายดี
กินกรีกโยเกิร์ตมาก็เยอะ แต่สิ่งนี้พอเปิดมาแล้วแบบ นี่มันวิปปิ้งครีมหรือเปล่าคะ อย่างนี้ชิมแล้วนะคะ นี่มันคือกรีกในกรีกในกรีกในกรีกหรือเปล่าแทบไม่มีน้ำอะข้นมากๆมากๆเหมือนครีมชีสหรอที่ตีแบบตีนิดนึงแล้วก็บีบแล้วมันก็จะมีรสเปรี้ยวใช่ไหมแล้วมันก็มันตามมาจะขอเขาให้มากับน้ำผึ้งสาบเสือขอชิม ทางร้านเขาบอกว่ากรีกโยเกิร์ตเขานะคะความพิเศษคือเขาแทบจะเอาน้ำออกค่อนข้างน้อยเพราะว่าเขาพักประมาณ 12 ชั่วโมงแต่ว่าวิธีการพักเขาว่าไม่ได้ใช้ตัวอะไรกดด้วยซ้ำคือวางไว้เฉยๆให้มันน้ำเวย์มันค่อยๆไหลออกเองไม่ได้มีการไปแบบไป press เขาอะไขมันก็ยังคงอยู่มันก็เลยค่อนข้าง creamy แล้วก็เนื้อก็ไม่ได้แบบบีบรัดตัวมากมันยังมีความเป็นที่บอกเหมือนวิปปิ้งครีมทุกคนบอกป่ะคือมันมีรูอากาศในตัวโยเกิร์ตอยู่อร่อยแล้วมันก็เลยมันมากๆค่ะถ้าใครแบบอยากลองแนะนำให้ลองนมก่อนว่ามันจริง
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโยเกิร์ตพร้อมดื่มค่ะ ตอนแรกเราเรียกว่า drinking yogurt ปรากฏว่ามีลูกค้าต่างชาติมาชิมแล้วบอกว่า โอ้โห ถ้าเนื้อมันจะเข้มข้นขนาดนี้เรียกสมูทตี้เถอะ คงคอนเซ็ปต์เดิมค่ะ ไม่ใส่นมผงไม่ใส่สารคงตัว แต่ว่าด้วยความนมเขามีเนื้อเยอะค่ะ มันก็จะแน่น แล้วผสมกับเราใช้ผลไม้แท้เนาะทำแยมเอง มันก็จะแบบลงตัว ไม่หวานจนเกินไปค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใส่สารกันบูด
เปรี้ยวหวานดีมาก แล้วก็มีกรุบกรับของตัวสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน มีชิ้นเนื้อ อร่อย จะบอกว่าชอบกรีก <laughs> ชอบสมูทตี้มากมากจริงๆ ชอบมากกว่าตัวกรีกนิดหน่อย ไม่ค่อยได้เจอตัว drinking yogurt ตัวไหนที่มันมันขนาดเนี้ย อันนี้มันมันแบบ มีรอยให้รอยอ่ะ เนี่ยยิ่งพอกินทิ้งไว้คือมันแบบ creamy อย่างเงี้ย สุดๆ
หลอดควรจะให้หลอดชานมไข่มุก <laughs> เพราะว่าโดดไม่ขึ้นค่ะข้นมากๆจริงๆเหมือนแบบโยเกิร์ตข้นกว่าโยเกิร์ตที่เราซื้อในแบบซูเปอร์อีกอะเพราะมันข้นมากจริงบอกว่าแต่ว่าอันนี้คือพร้อมดื่มนะคราวหน้าถ้าเกิดพี่เขาจะขายเขาต้องใช้หลอดชานมไข่มุกค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นตัวไอศครีม ไอศครีมเนี่ยก็คือเราอยากชูความเป็นนมของเรา เราใช้นมจากฟาร์ม ใช้ครีมจากฟาร์มของเราทั้งหมดเลย ส่วนรสชาติที่เราใช้อะค่ะ เราจะเน้นของ local product ก็คือเกษตรกรในท้องถิ่น ช็อกโกแลตในเชียงใหม่ มะม่วงในลำพูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วานิลาจากเชียงราย มาทำทุกอย่างก็จะมีเรื่องเล่าที่แบบเรียงร้อยกันค่ะ
ชิมไอติมรสแรกกันค่ะรสแรกคือรสนมธรรมดาที่ไม่ใส่น้ำตาลเลย หวานอุณหภูมิจริงๆเหรอโหดมากจริงเหรอไม่ใส่แม้แต่นิดเดียวเลยเหรอคะ
แลคโตสมันจะหวานขึ้น
ทางร้านบอกว่าเขาใช้หลักการ overcook และตัวมันก็เลยหวานขึ้นหวานจริงๆอะหวานแบบแต่หลังจากความหวานมันคือความมันมากๆอะทุกคนสิ่งนี้เหมือนวิปปิ้งครีมที่ตีขึ้นขึ้นข้นข้นข้นมากจนเหลือยอดอะแล้วยอดไปแช่เย็นอะชอบมากทางร้านแจ้งว่าไม่ได้ใส่นมผงนี่ดีกว่าคือที่มันมีการเอาครีมที่ได้จากนมในฟาร์มใส่ลงไป ตัวนี้เป็นวานิลานะคะใส่จากฝักวานิลาที่เชียงรายใช่ไหมคะ texture คนละแบบกับตัวนมอันนี้มันเหมือนมีความแบบหนืดความครีมที่มันตีแบบตีเหลวลงนิดหนึ่งแล้วก็ฟูเหมือนแบบพอเข้าไปในปากทุกคนจะรู้สึกความฟูๆอยู่ในปากเหมือนนมแบบแล้วก็มันมากๆอยู่ดีมันมากแล้วก็หวานวานิลาค่ะกินแบบหอมหวานของวานิลาขึ้นอ่อนๆ รสงาขี้ม่อนค่ะ ตะโกนว่า งาขี้ม่อนม่อนม่อนคือสำหรับบิ๊มอะตอนกินงาขี้ม่อนเล่นๆมันจะเป็นอีกกลิ่นนึงแต่เนี่ยพอมาทำไอติมมันกลิ่นมันมีความควันขึ้นมาเหมือนมีความแบบเผาๆสักนิดหนึ่งแล้วก็ตามด้วยกลิ่นงาขี้ม่อนแต่ว่างาขี้ม่อนเขาใส่เยอะมากทุกคนเวลาเคี้ยวจะมี texture งาขี้ม่อนนิดหน่อยแบบก็แก๊กนิดหน่อยค่ะพอให้ได้แบบให้มีอะไรเคี้ยวนิดหนึ่ง
ตัวงาขี้ม่อนนะคะปกติแล้วนมอ่ะมันจะมีคุณสมบัติดูดสีดูดกลิ่นเลยใช้วิธีคือเอางาขี้ม่อนมาบุบแล้วก็ไปบ่มกับนมมันก็จะดูดความเป็นงาออกมาเลยชัดเงี้ยค่ะ
อันนี้คือสกัมเบาะค่ะเพราะว่าใช้ขนมตุ๊บตับมาทำค่ะ ชอบคนนี้แต่วันนี้จะหวานกว่าคนอื่นหน่อยแต่กินตุ๊บตับตะโกนนะเธอทุกคนถ้าใครชอบตุ๊บตับน่าจะถูกใจอย่างทางนี้ชอบมากก็แบบนี่มันคือไอติมตุ๊บตับที่แท้อย่างเงี้ยแต่ย้ำเหมือนเดิมว่าในความตุ๊บตับอะครีมมี่ก็ยังโดดชัดมากๆเลยอะคือเอาสัตว์จริงว่าเคยกินตัวเนี้ยที่กรุงเทพเขาส่งมาให้กินความมันไม่ใช่เลเวลนี้เลยอันนี้คือแบบพอมากินถึงถิ่นคือมันมันมากก็เลยถามทางร้านว่าทำไมเขาบอกอ๋อบางทีช่วงแรกตอนส่งมาจะมีเรื่องขนส่งที่มันแบบอุณหภูมิอาจจะยังช่วงนั้นอาจจะมีมันไม่มั่นคงมันก็อาจจะทำให้รสชาติไม่เบอร์นี้แต่ตอนนี้ขึ้นมาชิมที่ฟาร์มคือแบบเบอร์นี้ค่ะ โอ้บลูเบอร์รี่ชีสเค้กค่ะ
อันนี้ก็คือชีสที่แท้แหละ
ตักรสนี้ด้วยคือพอเรา base นมมาหลายตัวนะพอกินตัวเนี้ยมันจะเป็นชีสเค้กที่หวานกำลังดีหวานไม่มากและมีความเปรี้ยวหวานแบบพอดีนะหอมทั้งกลิ่นแบบเหมือนกลิ่นมะนาวหน่อยๆหรือเลมอนอะชอบ crumble ค่ะ crumble ก็กรุบกรับอุ้ยตัวนี้ชอบตัวนี้ปักอร่อยมาก อันนี้เป็นสาโทค่ะทุกคน อร่อยจริงพี่หลอดอันนี้คืออาจจะให้เบอร์หนึ่งโหดมากอันนี้โหดมากจริงๆคือเพราะเป็นสาโทมันเพิ่มความแบบหอมของตัวนมไปอีกโทนหนึ่งเลยอะมีความหวานแบบกลิ่นคล้ายๆข้าวคล้ายๆ floral คล้ายๆหลายอย่างมากในคำนี้ฉันจะดูขี้เหล้าแม้แต่ว่าชอบมากเลยรู้สึกว่าแบบการเอาเหล้าไทยมาผสมกับตัวนมได้ดีมากอะกดสั่งตัวนี้ มะนาวค่ะ โอ้หมูแม่นึกถึงไอติมมะนาวที่ชอบกินตอนเด็กๆแต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นบวกไขมันเพิ่มอีก 100% แต่เป็นกลิ่นมะนาวแบบกลิ่นมะนาวมะนาวมะนาวเลยอะแล้วรสชาติก็เป็นเปรี้ยวหวานอ่อน อร่อย โยเกิร์ต honey ยูสุค่ะ เนื้อน้องคนนี้จะคล้ายกับตัววานิลา มีความฟูๆนุ่มๆแล้วก็หอมยูสุหอม honey แต่ยูสุมาก่อนเขาบอกว่าตัวนี้มีโยเกิร์ตค่ะทุกคนแต่ว่าพอทางร้านมันตีฟูนิดนึงอ่ะกลิ่นยูสุมันถึงชัดขึ้นมีหน้าล่ะค่ะอร่อยค่ะหอมยูสุ มีโทนนึงอ่ะชอบโทนนั้นเหรอคะโทนที่แบบทั้ง nutty ทั้งมีความแบบช็อกแล้วก็มีความกาแฟอ่อนๆด้วยอ่ะพอกินเจอ cacao nib อะมันก็จะขมแล้วมันก็จะหอมเม็ด cacao nib ขึ้นมาแหละคือสรุปโดยรวมมันจะมีทั้งกลิ่น smoke กลิ่นความช็อกโกแลตแล้วก็มีกลิ่นและมีรสชาติเปรี้ยวๆแล้วก็มีความขมนิดหน่อยเนี่ยคือมันหลายโทนมากๆแล้วก็เข้มจริงๆต้องได้ลองทุกคนแต่โดยรวมไอติมทั้งหมดแล้วว่าหวานกำลังดีไม่หวานจนเกินไปอร่อยค่ะ
กาแฟเย็นไทย เข้าใจความมันของพี่พิมแล้วคือตูมแบบไขมันล้วนๆแล้วก็กินกาแฟตามไม่หมายถึงว่าไม่เก่งกาแฟนมเท่าไหร่แต่เราว่าอันนี้มันเป็นแบบมันเป็นส่วนผสมที่พอดีนะหมายถึงว่ามีกลิ่นกาแฟอ่อนๆมีรสกาแฟอ่อนๆแล้วก็แบบยังมีกลิ่นนมและกาแฟรวมกันอยู่อ่ะเฮ้ยอร่อย
rum raisin ค่ะ โห rum raisin ก็ดีมากแม่กลิ่นแบบกลิ่นแอลกอฮอล์ยังชัดมากๆไม่ได้มีความกินแล้วร้อนไปทั้งหมดแล้วอะคือมันกลิ่นมันชัดจริงๆเลยกลิ่นแบบเหมือนเรากินขนม rum raisin ที่ใส่รัมเยอะแบบเยอะสะใจแล้วก็มีกลิ่นเรซินหอมๆอ่อนๆอยู่ข้างหลังฉันบอกว่าฉันใส่แอลแน่เลยอะแม่ <laughs> แต่อร่อยอะ ชิมบิสคอฟแล้วทุกคนบิสคอฟคือได้คือปังเพราะทุกคนรู้เนาะถ้าใครดู IG คืออีนี่โพสต์บิสคอฟไปทุกวันชอบมากโยเกิร์ตบิสคอฟแต่อันนี้คือเป็นโยเกิร์ตบิสคอฟที่หวานกำลังดีแล้วก็หอมบิสคอฟมากแล้วก็มันนมมาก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 อร่อยมากอันนี้คือสั่งเหมือนกันฉันได้ top 3ในใจแล้วพี่ต่อฉันว่าสาโทจริงๆสาโทก็ไม่เบอร์หนึ่งอะเท่ากันหมดเบอร์3คนนี้เท่ากันหมดสาโทบิสคอฟแล้วก็ rum raisin แต่ว่าบลูเบอร์รี่ชีสโยเกิร์ตก็อร่อยแต่ว่านมก็ต้องมีอ่ะให้5อันดับควรสั่งค่ะแต่ช็อกโกแลตก็ได้ ได้คือทุกรวมมันหมดอันนี้ดีกว่าเลือกตามรสที่ชอบดีกว่าแต่แค่ว่าบางรสมันแบบไม่มีใครทำถึงเบอร์นี้ใช้คำนี้เช่นสาโทแล้วก็ตัว rum raisin ถึงเลยแล้วก็หวานดีด้วยชอบมากอยากให้ได้ลอง และนี่ค่ะก็คือ Dairy Product จากแบรนด์ The JOURSEY ค่ะทุกคนค่ะ รักเขามากโดยเฉพาะไอติม My God My God My God นมก็รักมาก ฉะนั้นทุกคนคะใครดูคลิปนี้อยู่ค่ะ สามารถสั่งตามได้ที่ Facebook แล้วก็ IG แล้วก็ TikTok The JOURSEY ค่ะ แล้วรวมทั้ง LINE แอดด้วยค่ะ สั่งตามได้เลยค่ะ รับประกันสายมันคือลองกินไอติมไม่ผิดหวังแน่นอนบิ๊มกินแหลกรับประกันความมันขนาดนี้ มันมันจริงๆ มันแบบ คอแอบอะค่ะแม่อย่างเงี้ย โอ้อร่อยมาก ขอให้ได้ลองค่ะแต่วันนี้ต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ The JOURSEY หน่อยนะคะ ถือว่าอุดหนุนผลผลิตจากของไทยค่ะ อร่อยไม่แพ้ใครแน่นอน ดีมาก ทำอะไรคะทุกคนสิ่งนี้คือครีมที่มันติดที่ขอบเห็นแล้วมันแบบมันไม่ได้อะต้องนิดนึงอะทุกคนวิปปิ้งครีมแล้วชับ โทษนะคะมีขายครีมอย่างเดียวไหมคะ <laughs> อร่อยมาก